ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยช่องที่คนหัวครวยมานั่งเล่นเกมนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับการ รีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับผมก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาแต่ก็เป็นตัวละครเดิมเพิ่มเติมคือเอา costume มาขาย <laughs> นะฮะเอา costume กลับมาขายนะครับผมก็เป็นตัว costume อาร์ทิมิสนะครับผมก็ใครที่มีอาร์ทิมิสอยู่แล้วนะครับก็ ไม่ต้องทำก็ได้แต่ว่ามี costume กลับมาขายนะครับมา เราไปดูกันว่ามีตัวอะไรกลับมาบ้างนะครับ ฮึบ ก็ตัวแรกนะครับก็จะมีอ่าอาร์ทิมิสนะครับผมมียุนรังอ่ากลับมานะครับ อีโวเคที่นะครับอีโวอาชานะครับผมอีโวสีการดีนะครับอีโวหนูเอื้อยนะครับบิสกิตบิสกิตก็กลับมาเว้ยโกลเด้นไมอาก็กลับมาโกลเด้นเกตเอาใส่มาเพื่อ นะฮะก็แต่ละตัวนะครับจะใช้วัตถุดิบต่างกันนะครับตัวหลักนะครับก็คือสามตัวนะครับใช้ห้าอันนะครับผมก็ อ๋อสองตัวนี้อาทิมิตกับยุนลังนะครับใช้ตรารวมดาวนะครับทั้งหมดอย่างละห้านะครับเคที่สี่นะครับอาชาสี่นะครับสีกันดีสี่หนูเอื้อยสี่นะครับบิสกิตสามแล้วก็โกลเด้นไมอาสาม โกลเด้นเกรสสองนะครับผมใช้ตารวมดาวเอสนะฮะ ตารวมดาวเอสนะครับหาได้ด้วยการเอาดาวสีฟ้าสองชิ้นนะครับดาวสีเขียวสองชิ้นแล้วก็ดาวสีม่วงสองชิ้นนะครับเพื่อมาแลกเป็นตรารวมดาวนะครับก็คือถ้าเกิดว่าจะเอาอาร์เทมิสก็ใช้หลังอย่างละสิบชุดนั่นเองนะครับผม ก็มีตัวตำนานนะครับกลับมาขายก็เป็นแสงแห่งตำนานอาร์เทมิสกับแสงแห่งตำนานยุนรังนะครับกลับมาขายโอเค ไปดูราคาก่อนเท่าไหร่นะครับ ปึ๊บ แพ็กเกจ อยู่ไหนอ่าพิเศษนะครับแสงแห่งตำนานอาร์เทมิสนะครับก็น่าจะสามร้อยสี่สิบเก้ามั้งยูรังก็สามร้อยสี่สิบเก้านะครับผม แล้วก็มีตัว นี้นะครับแพ็กเกจโอเคมีอัญมณี costume นะครับมาให้เลือกนะครับก็คือเราสามารถซื้อได้เลยหกแพ็คนะครับโอ้โห แพ็คก็เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับผมก็เบาๆนะครับผมใครที่สนใจก็จัดกันได้นะครับก็จะมี อ่าตัวอาร์เทมิสนะครับผมยุนรังอาชานะครับผมแล้วก็ โอ้โอเคเนี่ยมีอยู่หกตัวเนี่ยดูเอานะครับก็ดูว่าเป็นตัวอะไรนะครับไม่อยากพูดเยอะไม่มีอะไรเลย ก็มีแพ็คตำนานเอโรนี่นะครับโอ้โหสุ่มโอกาสได้ตำนานเลยนะ โอเคไม่มีอะไรเลย นะครับประมาณนี้เนาะมาในรูปแบบของ เมกาแจ็คพอตอีกแล้วนะครับคิดอะไรไม่ออกกับเมกาแจ็คพอตไว้ก่อนนะครับผมช่วงนี้ เออก็ไปหากันนะครับสุ่มเมกาทุกๆสี่สิบครั้งก็รับแพ็คนะครับผมรับแพ็คมาสุ่มอีกหนึ่งแพ็คนะครับก็สุ่มทุกๆ สองพัน เพชรนั่นแหละ โอเค อ่ะเราไปดูก่อนนะครับว่าตัว E I ตัวอาร์เทมิสนะครับอัญมณีเนี่ยมันบวกอะไรนะครับสมุดอัญมณี ตัว costume นะครับอาร์เทมิสนะครับเมื่อก่อสร้างหรืออัปเกรดเป็น landmark นะครับมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทอยเต๋าต่ออีกครั้ง เฮ้ย อันนี้ดี ผมบอกได้เลยว่าใครที่เล่นสายอาร์เทมิสอยู่นะครับตัวนี้นี่ค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่าอาร์เทมิสเนี่ยมันเป็นสายสร้าง landmark ไงทอยเต๋าแล้วสร้างไปเรื่อยนะครับถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะ แต่ว่ากูไม่ได้เล่นอาร์เทมิส <laughs> แต่ costume นางสวยอยู่นะ เออ costume นางนี่อลังการงานสร้างอยู่นะครับผมก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ แล้วก็ผมว่าถ้าเป็นผมนะ ผมจะจัด costume ไกอาดีกว่านะครับ เพราะว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่าเทียบกันนะ ถ้าให้เลือกระหว่างอาร์เทมิสกับไกอานะครับ ผมเลือกไกอาดีกว่านะครับ แต่ว่า costume ตอนนี้เนี่ยผมอาจจะยังไม่จัดนะ ผมอาจจะไปรอแพ็คที่อ่าซื้ออัญมณีบวกกับ costume เออเดี๋ยวยังไงมันต้องมีกลับมาเลหลังนะเชื่อผมดิ แต่ตอนนี้ก็คือผมอาจจะยังไม่ซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอข้ามไปก่อนละกันนะครับผมสำหรับอัญมณีอ่าอัญมณีไกอาเนาะก็คือเล็งไว้เหมือนกันแต่ว่าอยากจะให้มันเป็นตำนานนะครับผมไกอาก็น่าเล่นอยู่นะครับ ส่วนตัวอัญมณีอาร์เทมิสก็งั้นๆมากนะครับผมอ่ะแล้วก็อย่าไปลืมนะครับ ส่งใบ cover ทองกันด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมส่งให้ดูเลย น่าจะได้ทั้งหมดสิบคนนะครับสิบคนก็คือได้ยี่สิบเพชรนะฮะฮึบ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 อ่าครบยังยังไม่ครบเว้ยโอเคครบแล้วนะครับผมนะมาสุ่มเล่นนะครับโอ้โหได้กี้เครื่องรางโอเคเอาไว้อีเวนต์หน้าโอ้โหดาวสีเขียวไม่รู้เหมือนกันว่าดาวสีอะไรออกยากนะครับสิบเพชรกล่องสมบัติฮึบดาวสีฟ้าแสดงว่าดาวสีแดงน่าจะออกเออดาวสีม่วงออกตกลงอะไรออกยากวะเนี่ยฮึบอือหือโอเคขอไปดูอัตราการสุ่มก่อนนะอัตราการสุ่มนะครับสุ่มแจ็คพอตเอ่อสีม่วงออก หนึ่งจุดหก นะครับอ๋อสีเขียวออกยากนะครับสีเขียวออกยากสุดนะครับผมแล้วก็สีฟ้าสีม่วงโอเคมีอีเวนต์รวมไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะน่าจะมีอีเวนต์รวมนะผมว่าโอเคก็อีเวนต์รวมดาวนะครับก็อืม <laughs> ไม่มีอะไรน่าน่าสนใจเลยอ่ะเออเอาจริงนะครับผมไม่มีตัวอะไรที่แบบน่าน่าทำเลยเพราะฉะนั้นเอ้ยข้ามได้ก็ข้ามนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวดูก่อนนะมันต้องมีแจกฟรีมาสักอันนึงนะครับฮึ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 บ เอาละ สองชั่วโมงนะครับ แพ็กอีเวนต์ L โอ้โห L V E โอเค กดไปหมด โอ้โห L O V E นะอ่ะ ฮึบ หกชั่วโมง เก้าชั่วโมงครับ กดไปให้หมด ผมไม่ได้เปิดเลยนะ เพราะว่าอีเวนต์ที่แล้วผมไม่ทำนะครับผม ไอตัวนาโอมิน่ะ อีเวนต์นี้ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์พักเพชรนะครับ อ่า ฮึบ โอ้โห โอเค อ่ะ เหลืออีเวนต์ใหม่นะครับ ฮึบ โอเค สีฟ้านะครับ เอ๊ะ สีอะไรออกยากนะ สีเขียวใช่ไหม โอเค ไม่เป็นไรนะครับ อัปเกรดเลย อัปเกรดเลย ฮึบ ล่าสุดไป เอ่อ นี่ไป วัตถุดิบไป รวมไปเลยครับ คืออยากรู้ไง ว่ารวมมันจะได้ คืออีเวนต์เนี่ยผมไม่ทำแน่ๆ เพราะว่าตัวละครเนี่ยมีหมดแล้วนะครับ เรียกว่ามีเกือบทุกตัวแล้วนะครับ ก็เป็นตัวที่ <laughs> ทั้งยุนรังนะครับ ทั้งอาร์เทมิสก็มีหมดแล้ว คืออีเวนต์เนี่ยเน้นขาย costume เว้ย ไม่ได้เน้นทำเว้นเลย อีเวนต์นี้เน้นเขาเน้นขาย costume นะครับ ดูก็รู้ ฮึบ โอเค อีเวนต์นี้เน้นขายครับผมไม่ได้เน้นทำเว้นนะฮะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็พักเพชรแน่นอนนะครับ ฮึบ โอ้โห ยังจะรวมไม่ได้อีกอ่ะ โอเค เรียบร้อย กดรวมเลยครับ เอาเป็นสีฟ้ากับสีม่วงนะครับ ก็มีโอกาสได้ อีโวไดออน นะครับ อีโวสกาเลตนะครับ ไอรีนมีแล้ว การเดียนลูเซีย การเดียนลูเซีย การเดียนลูเซียมันตัวแจกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ดาร์ก ดาร์กไอเทมิส โอ้โห กลับให้หาด้วย โอเค ไม่เป็นไรนะครับ มากดรวม ฮึบ เอ้ย ไปสนีเลบลังจ้ะ ฮึบ อืม เกรดทุเรศจัด โอเค ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ คือบอกตรงๆนะครับ มันก็เป็นอีเวนต์พักเพชรนะครับสำหรับใครหลายๆคน หลายๆคนนะพักเพชรอยู่แล้วนะครับ อย่างผมก็เป็นต้นนะครับผมก็ เป็นอีเวนท์ที่ทุกๆคนน่าจะชอบนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะจัดอาร์มานี่ costume นะครับ ก็อยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ ถึงไหมน่าจะประมาณเจ็ดร้อยนะอ่าผมว่า นะครับเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับผมใครที่สนใจก็ไปจัดกันได้นะครับ ส่วนผมเนี่ย ผมรอดีกว่า ผมรอเลหลังไกอาแล้วซื้อ costume กับอัญมณีทีเดียวเลยนะครับผมผมว่ามันมันค่อนข้างโหดนะครับผมแต่ว่า คือเอามาก็อาจจะไม่ค่อยได้เล่นนะครับสำหรับไกอานะครับโอเคก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากช่องเทพเก็บอวยด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่สนใจจะซื้อขายดีก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับโอเคยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บจุ๊บรักทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า